สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันเนี้ยซางข้าวโพด เวลากินแล้วนะ เอามาจุ่ม หมักไว้ในจุลินทรีย์ นะ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มีที่อยู่อาศัย แล้วก็สามารถเอาไปรองใส่กระถางได้ หลายคนก็ยังไม่รู้ หลายคนรู้แล้ว หลายคนก็ทำแล้ว ในนี้ก็จะมีพวกเปลือกมะพร้าว อาเฮียกับเราก็ชอบกิน แม่ก็ชอบกิน ก็ซื้อกันมา มะ มะพร้าวเผานะ แล้วก็เอา เอ่อ มาลงในถังหมัก กำลังเนี้ยหมัก จะไปลงในถังหมักก็ได้ แล้วสามารถเอามาใส่ในนี้ นี่เป็นตะกร้าที่จะปลูกผักอะไรก็ได้ จะปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบ เอามาใส่ไว้ แบบนี้ เลย ตักน้ำด้วย แบบนี้ วางแบบนี้เลย มีหลายอัน ใส่แบบนี้ แล้วเอาดินกลบ ดินมันก็จะไม่แน่น แล้วก็มีที่อยู่อาศัยให้กับ เอาง่ายๆเนี่ย ง่ายๆนี่ก็ได้ อ่ะ เวลารดน้ำอะไรเข้าไปเนี่ย น้ำมันก็จะอยู่ในนี้ ใช่ป่ะ น้ำมันก็อยู่ในนี้ ก็เท่ากับมีการสามารถกักกักเก็บ น้ำปุ๋ยน้ำ กักเก็บจุลินทรีย์ เอาไว้ให้พืช ได้กิน เราทำที่อยู่ให้จุลินทรีย์ นะจ๊ะ แล้วก็เติมดินเข้าไปแบบนี้ เติมให้เต็มเต็ม เหนื่อย <laughs> โอ้ย โอ้ อกสาวชาวสวน นะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง <laughs> ชฎาพร เสร็จเรียบร้อย อยากปลูกอะไรก็ปลูก ส่วนนี้ กระถางใบนี้ นี่เลยจุ่มจุ่มแล้วค่ะ จุ่ม จริงๆเอาไปหมักไว้ในถังหมักก็ดี แต่ในเนี้ยมันจะมีน้ำหมักสารพัดน้ำหมักอยู่แล้ว ทำแบบนี้นะ เออ รองกระถางไว้ แล้วก็เติมดิน อยากปลูกอะไรก็ปลูก ในนี้ก็กินหมดมั่งไม่หมดมั่ง แล้วก็เติมดิน ที่อยากปลูกอะไรก็ปลูกได้เลย นะจ๊ะ เติมใส่แบบนี้แหละ อันนี้ทำไปแล้ว แต่ยังไม่รู้จะปลูกอะไร เตรียมไว้ก่อน เนี่ยเขาจะทำให้จุลินทรีย์มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ขยายตัวได้เรื่อยๆ อย่างเนี้ยเราตักน้ำเนี่ยน้ำหมัก รดราดไป นี่เติมอาหาร เติมธาตุอาหารให้ดินได้เป็นอย่างดี เข้าใจไหม นี่ มีคนเข้ามาถามว่า เอ่อ กี่วันเปลี่ยนดิน <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนเลย ดินในกระถางนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยด้วย จะเปลี่ยนยังไงจ๊ะ ไม่เปลี่ยน แค่เติมธาตุอาหารให้เขาเท่านั้นเอง ปลูกมาสิบกว่าปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนดิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลูกในกระถางไม่เคยเปลี่ยน มีแต่เติมธาตุอาหารให้เขาเท่านั้นเอง ปุ๋ยสารพัดปุ๋ย ให้เข้าไป อันนี้ตัดแต่งจนโล่งนะ เหนื่อยดี นะจ๊ะ เนี่ยมันเป็นการ ดูแลพืชผักสวนครัว ให้เขียวสดงดงาม ค่อยๆเติมธาตุอาหารค่อยๆเรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพรุ่งนี้ป่วย วันนี้มีงานทำแต่พรุ่งนี้ ตกงานก็มี ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆก็แล้วกัน นะจ๊ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เกิดแก่เจ็บตาย เพียงแต่ ชะลอการนอนติดเตียงได้ ถ้าดูแลสุขภาพให้ดีๆ นะ ไปแล้วเหนื่อย <laughs> บ่นจังเลย เหนื่อยแต่มีความสุขนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละแค่นี้นะ